สวัสดีครับ โค้ชเหลียงครับ ช่วงนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เราจะ work from home กันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเอกสารทำงานส่งหัวหน้า มีการประชุมกันทางออนไลน์นะครับ แล้วพอมันประชุมนานมากกว่าปกติทำให้เราเนี่ยนั่งนานมากกว่าปกติ มันมีอุปสรรคในการทำงานหลายๆคนมีปัญหานี้ครับ ปวดเมื่อยในการทำงาน วันนี้นะครับผมมีทริคเล็กๆน้อยๆซึ่งสามารถเอาไปปฏิบัติได้นะครับ ในช่วงที่เรา work from home หรือว่าจะยิ่งดีมากครับ ถ้าเราไปปฏิบัติตอนที่เรากลับไปทำงานที่บริษัทจริงๆ ถ้าเราต้องนั่งนานๆเนี่ย เราจะบริหาร ร่างกายยังไง เพื่อให้ห่างไกลจากโรคที่คนส่วนใหญ่เป็นเดี๋ยวนี้คือออฟฟิศซินโดรมแล้วก็อาการปวดเมื่อยต่างๆ เช่นปวดเมื่อยคอ ปวดเมื่อยไหล่ ปวดเมื่อยหลัง แล้วก็เจ็บขาในบางคนครับผม อ่าเรามาดูนะครับ ถ้าในการบริหารนะครับ ผมจะทำเป็นทั้ง Dynamic แล้วก็ Static นะครับ เริ่มที่ Dynamic นะครับ ผมเริ่มที่คอนะครับ คอผมบิดซ้ายบิดขวานะครับ เราจะยืนหรือเราจะนั่งก็ได้นะครับ นับหนึ่งถึงสิบครับอ่าเราสามารถใช้มือช่วยได้ครับเขาเรียกสะพานคอนะครับ มีการ ตึงยืดตัวนะครับอ่าแล้วก็อีกข้างครับ หายใจสบายๆนะครับอ่าต่อไปผมบิดซ้ายบิดขวาบ้างครับ บิดซ้ายบิดขวาเป็น Dynamic นะครับ ขยับก่อน ปุ๊บแล้วผมบิดค้างไว้อ่าบิดค้างไว้ครับ จริงๆเรานับประมาณนับหนึ่งถึงสิบนะครับ อ่าต่อไปครับถ้าพงกหัวขึ้นลง อ่าแล้วผมค้างไว้ครับ ใช้นิ้วช่วยได้ครับ เพื่อเป็นการ ยืดให้มันมากขึ้นนะครับ อ่าต่อไปครับ โอเคต่อไปแล้วครับผมต่อไปนะครับอ่าเรา dynamic ครับผมบริหารกล้ามเนื้ออกกับกล้ามเนื้อหลังนะครับ ให้มีการยืดและหดออกนะครับ อ่าผมขยับก่อน แล้วผมก็ยืดค้างครับ นี้ผมโฟกัสที่กล้ามเนื้ออกของผมนะครับ กล้ามเนื้ออกของผมมีการยืดออก อ่าแล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อหลังครับ โก่งสะบักออกนะครับ ยืดกล้ามเนื้อหลัง ยืดอกหลังตรงไว้นะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อหลังนะครับอ่าโอเค ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ แล้วผมก็ยืดครับ เป็น static ผมจะรู้สึกว่าตึงที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ของผมนะครับ อ่าไหล่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็สะบัดข้อมือครับ สะบัด สะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือนะครับ สะบัด ข้อมือสามารถหมุนครับ หมุนไปข้างใดข้างหนึ่ง ต่อไปนะครับก็จะเป็น หลังแขนนะครับอ่าอันนี้ หลังแขนนะครับขยับเข้าขยับออก เป็น dynamic นะครับเป็น dynamic แล้วเราก็ static ครับ ยืดค้างไว้ตอนนี้ครับ จะตึงที่ช่วงหลังแขนนะครับตรงเนี้ยเวลาเราทำทำคอมทำงานนานๆเนี่ยมันจะตึง อ่าเปลี่ยนข้างครับ ยืดค้างไว้นะครับ นี่หลังแขนอ่าเรามาหน้าแขนครับ ยืดแบบนี้บ้างจะเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ จะมีการดึงและยืดออก อ่าแล้วเราค้างไว้ โอเคครับต่อไปเป็นกล้ามเนื้อเอวกับสะโพกด้านข้างนี้ผมขยับครับเราขยับเป็น dynamic ก่อนครับขยับลงมา อ่าโอเคเปลี่ยนข้างครับผม แล้วก็ค้างไว้ครับ อ่าโอเค การยืดเอวอีกท่านะครับผมนั่งขาขวานะครับขาขวาไขว้ขึ้นมาข้างหน้านะครับ ตัวเราตั้งตรงนะครับ แล้วแขนซ้ายนะครับอ้อมมานะครับ ให้ขัดกับขาขวานะครับแล้วเราก็บิด เราจะตึงที่ตรงนี้ครับช่วงเอวด้านข้างกับช่วงหลังตรงนี้นะครับ เราก็ค้างไว้ อ่าเปลี่ยนข้างครับผม ขัดนะครับเราสามารถเอามือจับเก้าอี้ไว้ก็ได้นะครับ อ่าโอเค อ่าถ้าต่อไปนะครับผมจะยืดกล้ามเนื้อก้นนะครับ เอาขานะครับไขว้ขึ้นมานะครับอย่างสังเกตขาขวาผมนะผมไขว้ขึ้นมา เราพยายามเอามือนะครับมือขวากดลงไปนิดนึงและมือมือซ้ายนะครับยกขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ขาเนี่ยมัน ตั้งตรงนะครับตรง กระดูกสันหน้าแข้งเนี่ยขาท่อนล่างเนี่ยให้ขนานกับพื้น แล้วเราก็ค่อยๆโน้มตัวครับ เราจะตึงที่กล้ามเนื้อก้นของเรานะครับ ถ้าใครความยืดหยุ่นเยอะเยอะเราก็จะสามารถโน้มตัวลงไปได้เยอะ โอเคครับ อ่า เปลี่ยนข้างนะครับจับขาให้มั่นคงโน้มสะโพกครับรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อก้นนะครับ อ่าโอเค อ่าถ้าต่อไปนะครับเราจะมายืดต้นขาด้านหน้านะครับ อ่าแล้วต่อไปก็ค้างไว้ครับ อ่า ต้นขาฝั่งขวานะครับจะขนานกับขาซ้ายก็ได้หรือจะไม่ขนานก็ได้นะครับ ลองดูว่าจุดไหนที่เราจะสามารถยืดกล้ามเนื้อเราได้มากที่สุดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอ่านี่ผมยืดค้างไว้นะครับ โอเคแล้วผมเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งครับผม อ่าโอเค ต่อไปผมจะยืดต้นขาด้านหลังนะครับ พร้อมกับยืดหลังไปด้วยกันอ่าลองดูนะครับ นี่นะครับ ผมเอามือจับพนักเก้าอี้ไว้นะครับ จับนิ้วนะครับ และเรา โน้มสะโพกนะครับ ตอนโน้มสะโพกเนี่ย ตอนเนี้ยผมจะตึงที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับ หรือต้นขาด้านหลัง กับกล้ามเนื้อก้นนะครับ มันจะมีการยืดออก และผมพยายามกดตัวลงไปนะครับ ผมก็จะยืดหลังของผมด้วย โอเค ท่าในการยืดนะครับ ในการบริหารระหว่างทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชุมหรือว่าทำงานโต๊ะก็ มีเท่านี้ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำงาน และก็ดูแลร่างกายของเราในระยะยาวนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ และก็อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆนะครับ ทาง Facebook ของ team beyond นะครับ แล้วก็ YouTube ของ team beyond สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life.